สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ของพี่กิตนะ วันนี้เดี๋ยวขอต่ออีกนิดนึง เมื่อวานช่างได้เท เทคานคอดินนะก็เช้านี้ก็เลยลองลองมาดู ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย ก็โอเคอยู่สภาพ หน้ายี่สิบก็ยาวไปจนถึงด้านหลังเลย บ้านบ้านหลังนี้สร้างยาว สิบเอ็ดจุดห้า รวมมุกด้วย สิบสามจุดห้า นะ งานโดยรวมก็ประมาณนี้ ไม่ได้เช่าแบบแล้ว ช่างเขาขอทำเองส่วนด้านหลังนี้ช่างแกะแล้วนะ โดยรวมโอเคครับ วันนี้ก็ช่างก็มาห้าคนก็ได้เทคานคอดินอย่างที่ช่างเขาต้องการจะเท เขาก็เทก็โอเคงานก็ออกมาสวย สวยงามอยู่ เทเองครับผม <laughs> เทเอง หน้ายี่สิบ ก็อันนี้แห้งแล้วก็แกะแล้ว แกะแบบแล้ว ทางกลุ่มนี้เขาทำแบบเองอะไรเองหมดทั้งหมด ก็วันนี้เขาก็ฝั่งซ้ายนี่ก็เริ่มเทเทวันนี้ ไปยันมุกนู่นเลย ก็โอเคอยู่งานออกมาได้เป็นที่น่าพอใจครับ ด้านนี้ด้านมุก ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดๆหน่อยๆช่างกลุ่มนี้เขาก็ได้แก้ไขเกือบทั้งหมด ก็งานก็โอเคเรียบร้อยดีครับ โอเคครับ